ชมการได้ลำจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามเนกลาภและนางเอกตาสละอิน้องปอยลูกท่าเรือ การลำชุดนี้เขาเรียกว่ารำเสมอพม่าครับ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะลำแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ได้มานั่งหน้าเวทีกันจริงๆก็ไม่ได้ดูหรอก ฝากไว้ด้วยครับละครของพระเอกศรรามทางช่องวันเริ่มแสดงตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปจันทร์ถึงศุกร์ ตอนนี้กำลังสนุกเลยผมดูทุกคืนเลยผมชอบมากเลยศรรามอะ
ลิเกหมอลำมาเหรอ
ไอเนี่ยวิญญาณเพศสยา
มึงเชียร์หัวหน้าสิ
อันนั้นศรรามเทพิทักษ์ ผมดูศรรามอเนกลาภเขาเล่นเรื่องลิเกหมอลำ ดูทุกคืน
มึงจะตะคอกทำไมยังไม่มีใคร
ตะคอกให้รู้ว่ากูรักเขา
ทำไมมึงรักเขาจังเลยอะ
กูเป็นลูกเขาอะ
เฮ้ย ลูกอะไร
ลูกนี่
เบลวันนี้ดาวร้ายละครลิเกหมอลำมาดูนะ
ดาวร้ายก็มาครับอยู่ทางด้านขวามือหล่อ
เห็นนั่งปรับไปอยู่อะ
หล่อไม่หล่อไม่กล้าเดินคู่กับกูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูชวนเขาไปเยี่ยว ไม่ไปก็กลัวกูเห็นมั้ง ฝากรายการผมไว้ด้วยครับแต่ไม่รู้จะ on air เมื่อไหร่
เล่นละครเหรอ
รายการ
รายการอะไร
โหนกระแส
ไปออกเรื่องอะไรเนี่ย
ข้าพองอ่ะ
รักษาค่ารักษาพยาบาลพ่อเขา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านชเวลอง
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แม่
เฮ้ย